Thank you for loving Lalisa so much. Um, have a wonderful night, guys. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ลิซ่าทะลุเข้าไปยืนหนึ่งระดับโลกเจอกระแสหนักๆแบบนี้ได้ลิซ่าจะไม่สามารถเป็นลิซ่า Blackpink และประสบความสำเร็จถึงจุดนี้ได้เลยถ้าลิซ่าไม่มีสิ่งนี้ถอดรหัสลับลิซ่าถูกเลี้ยงดูให้โตมาแบบไหนโดนหนักขนาดนี้ยังยืนหนึ่งระดับโลก พ่อคุณแม่คะ ความเก่งพรสวรรค์หรือว่า talent ที่มีอยู่ในตัวลิซ่าจะไม่สามารถทำให้เป็นลิซ่า Blackpink และประสบความสำเร็จถึงจุดนี้ได้เลยถ้าลิซ่าไม่มีสิ่งนี้ค่ะ วันนี้ Kids Family ชวนพ่อแม่ทุกบ้านและน้องๆที่มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลดูคลิปนี้ให้จบนะคะ และมาพูดคุยใต้คลิปถึงพี่ลิซ่ากันค่ะ สำหรับแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องกระแสหนักๆที่น้องลิซ่าของเราเจอมานะคะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆต่างชาติเนี่ยจะมาเป็นศิลปินในสังกัดประเทศเกาหลีใต้แบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะคะ การที่ลิซ่าจะทะลุเข้าไปยืนหนึ่งระดับโลกแบบนี้ยิ่งยากกว่าค่ะ ห้า เอส สร้างลิซ่ายืนหนึ่งระดับโลก มาดูกันนะคะว่าน้องลิซ่ามี ห้า เอส นี้ถึงประสบความสำเร็จและยืนหนึ่งระดับโลกแบบนี้ได้ค่ะ S ที่หนึ่ง Self Confidence ความเชื่อมั่นตัวเอง Self อันที่สองคือ Self Esteem ความนับถือตัวเอง Self Perception การรับรู้ความมีศักยภาพของตัวเอง สามารถทำอะไรด้วยตัวเองโดยที่ไม่พึ่งพาใครได้ Self Control ความสามารถในการควบคุมตัวเองทำให้สิ่งต่างๆสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ และ Self Resilience ความยืดหยุ่น สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ คุณพ่อคุณแม่คะ และนี่ก็คือ ห้า เอส ห้า self ที่น้องลิซ่ามีอยู่ในตัวค่ะ โดยเฉพาะ self ที่ห้า Self Resilience นี่นะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ น้องลิซ่าเนี่ยเจอสถานการณ์ต่างๆที่เขาต้องปรับตัว เขาเผชิญกับสถานการณ์ที่เป็นลบต่างๆได้ ไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในกระแสลบๆที่เธอโดนนะคะ เธอสามารถที่จะปรับตัวฮึดสู้กับเรื่องยากลำบาก ไม่เก็บเรื่องไม่ดีนั้นมาทำให้อนาคตของตัวเองพัง
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kids Family มาเปรียบเทียบให้คุณพ่อคุณแม่เห็นความแตกต่างระหว่างเด็กที่มี self ดี แข็งแรงกับเด็กที่มี self ไม่ดี ไม่แข็งแรงนั้นเป็นยังไงค่ะ นี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่คะพูดถึงวิชาเรียนหรือการหาความรู้เนี่ยนะคะมันมีเครื่องมือให้ค้นคว้ามากมายแล้วก็สามารถที่จะสอนกันได้อยากรู้เรื่องอะไรนะคะก็ search หา Google มีคำตอบให้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาเลขภาษาวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์การวาดรูปร้องเพลงการเต้น แต่ว่าสิ่งจำเป็นมากๆต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นก็คือทักษะด้านอารมณ์และสังคมหรือว่า Social Emotional นั่นเองนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านช่วยลองคิดดูนะคะ
งอนิ้วหน่อยงอนิ้วหน่อย ใช้ตรงนี้กดเนี่ย ตรงนี้ ตืดตืดอ่า โอเค แล้วก็กดสอง สาม สี่ค่ะ ไป
คุณพ่อคุณแม่คะความสามารถเรื่องเรียนหรือว่าความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยยังไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขได้ถ้าเราขาด ห้า เอส นี้ไปอยากให้ลูกของเราประสบความสำเร็จมีความสุขและสามารถเผชิญกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้ดีอย่างลิซ่า Blackpink ให้ลูกของเรามี ห้า เอส นี้นะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ